จะมีอะไรก็ตามทีที่มันมีอารมณ์ไข่ข้องใจเป็นไปตามสภาวะของโลกเช่นความแก่ความป่วยความตายอารมณ์ที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง้ี่การพัดพราเจ้าของนักของชอบใจไม่เกิดขึ้นเป็นของประจำโลกถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดา โดยค um, um ิดไว้เสมอว่าเราจะเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นความแก่ไปได้เราจะต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นความป่วยไข้ไปได้เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพัดพลาจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะรวมพนไปได้ทำใจให้มันมีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดาเมื่อการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอารมณ์เราก็ปกติไม่มีการหวั่นไหวใ,ใดๆทั้งหมดมีอารมณ์เฉยๆไม่กระทบกระทั่งใจ เป็นอันว่าอย่างนี้เรียกกันว่าอุเบขาหรือว่าโลกกรทํามใดใดม่เกิดขึ้นความมีลาบเกิดขึ้นแล้วลาบสลายตัวไปการได้ยศมายศสลายตัวไปความสุขจากกามารมโลกีวิสัยเกิดขึ้นสุขนั้นสลายไปมีทุกข์มาแทนไรับคํานินทาได้รับคำํำสรรเสริญ การอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเราก็มีความเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นถทียวว่าเป็นธรรมดายของชาวโลกเกิดมาอย่างนี้ไม่ต้องเราทุกข์ระทังไม่มีใครสามารถจะล่วงพนไปได้อย่างนี้ชื่อว่าพรหิหันสี่ของเราครอบทนถ้าเราถูกดินทาว่าร้ายแทนที่เราจะโกรธแล้วกับสงสารคนที่เขาว่าเรา เขานินทาเราเพราะว่านั่นเขาสร้างศัตรูเพื่อสร้างความทุกข์แล้วก็นั่งคอยดูว่าคนเขานินทาว่าร้ายเราเขาจะหาความสุขอะไรไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจิตใจของเราทรงพรม m หารสีอยู่เป็นปกติเขาคิดทำลายเราประเภทไหนอาการอย่างนั้นนั่นแหละมันจะเข้าถึงกับเขาภายในไม่ช้า ที่โบราณทิ้กล่าวว่า,าการตบมือข้างเดียวไม่ดังเนื่อว่า,อาการถมน้ำลายรถฟ้ามันก็ลงหน้าตัวเองแทนที่รกเราจะโกรธเรากับโู้สารว่าเขาไม่น่าจะทำเขาอย่างนั้น